วันนี้ขอยกมือไหว้ หญิงชายที่มาคืนนี้ น้องเอสขอกราบ เจ้าภาพหามาวันนี้ ฝากด้วยโปรดช่วยให้ดี เมตตา อย่าตัดไมตรีเอาเชิญสิครับ เชิญสิครับขอบคุณรางวัลที่เอามาให้นะครับครับ น้องๆใจดี ขอบคุณนะครับไปทำให้รวยเยอะๆครับรวยแล้วรวยอีกนะครับ
คำอวยพรจากพระเอกน้องเอสเพชรดารา
ฝาก
พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวจากทีมงานศรรามน้ำเพชรวันนี้มาเป็นรับเชิญให้กับน้องชายพระเอกน้องแฟรงค์ชัชวาลแห่งบ้านบัวหลวงนี่คือชายใหญ่นะครับพี่น้องฝากไว้ด้วยกับทีมงาน แฟรงค์ชัชวาลบัวหลวง
ให้ร่ำรวยเงินทองหนึ่งน้องเพชรนินมณี
สาธุ
ให้ร่ำรวยเงินทอง หนึ่งน้องเพชรนินมณี จะซื้อหวยก็ให้รวยทั้งปี จะนั่งจะลุกก็ให้สุขทันทีเอารวยสิครับเอารวยสิครับ หากจะซื้อหวยก็ให้รวยนะครับครับขอกราบอีกที
กับพระเอก ที่ชอบตกเป็นข่าวแห่งทีมงานศรรามน้ำเพชรครับ
เราสายเลือดเดียวกันแตกต่างแค่เพียงมารดาทำไมเสด็จพี่ทำกระหม่อมแบบนี้พุทธค่ะ
มันไม่ใช่เสด็จพี่ความผิดคือเสด็จพ่อ ก็พี่เป็นพี่ชายทำไมเล่าพี่ถึงไม่ได้ครองรัตนบัลลังก์หลวงทำไมกลายเป็นเจ้า
กลับตัวกลับใจกระหม่อมจะอภัยให้
ไม่มีทางพี่ต้องการที่จะได้เป็นเจ้า
ก็ลองดู
ความอยากเป็นใหญ่ของอัศวินพี่น้อง
อย่าทะเลาะกันเรื่องแค่นี้เลยพี่อยาก
ระวัง
ระวังตัว
และแล้วอะไรก็เกิดขึ้นดูและชม อัศวินพลาดท่าเสียที
พระครู เดี๋ยวช้า
ขอประทานอภัยพี่
หลวงราม อย่า
และ หลวงรามจะได้สักไปที่ใบหน้าของราชบุตรอัศวินครับ
ออกจากแผ่นดินกระหม่อมไป
ฮะ เลีย
เลือด
ได้รางวัลและขยันเล่นด้วย
ดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเฮ้ย
ไปเลยท้องเรื่อง
มึงพวกใครเนี่ย
เจ็บใจนะ ผมถูกสักหน้า ให้มึงอายนายนะ คืนนี้ เมื่อมันไม่อยากป้ามาย่ำมายีแขวแค้นและที่มีมุ่งมัน
เสด็จพี่ ออกจากแผ่นดินกระหม่อมไป
เอแต่ลอกหัวขมำมามันก็ทำสมิง เฮ้ย
อยากจะสู้อีกเหรอ
ระวังตัวพี่ครับ
แล้วจะครูมันคว้าดาบแล้ว
มันมีก๊อกสองไม่ใช่กับพระองค์
เฮ้ย เนี่ยแสดงว่าทำท่าแบบนี้รอรางวัลจากเจ้าภาพอีกเนี่ย ไม่ยอมไปแล้วเจ้าภาพเขาก็ถือล่ออยู่เนี่ย
ไหนๆก็น่าจะลุกมาเจ๊อะ
มาจริงๆนะน่ะทำไปเล่นมาจริงๆนะพี่ ดูสิเนี่ยโอ้โหแล้วมาหลายคนด้วยเอา
โอ้ย
ดีพี่รับไปก่อนไอตัวหลังๆช่วยไม่ต้องรับ
เจ้าภาพใจดีจริง
ใครออกข้างหลังเนี่ยเสียดาย
เออ